ทุกคนนี่คือวันที่ห้าวันพ่อแล้วเนาะ วัดหาดใหญ่ในดูด้านหน้าวัดสิ ตรงนี้จะเป็นตลาดนัดทุกวันเช้าๆเลย ทุกวันตอนเช้าเนาะจะเป็นตลาดนัดตอนนี้สภาพวันที่ห้าธันวาหลังจากน้ำลดมาเป็นสัปดาห์แล้ว ก็ยังเนี่ยฮะยังกองกันอยู่อย่างนี้ ข้างในก็ มีหน่วยแพทย์อาสาสาธารณสุขอะไรประมาณนี้มาแจกยาฉี่หนู ป้องกันคันเท้าอะไรประมาณนี้ นี่ฮะทุกคนเห็นบรรยากาศ ตรงนั้นจะขายเป็นเครื่องสังฆภัณฑ์เนาะ อยู่หน้าวัดเลยหน้าโรงเรียนเทศบาลห้าวัดหาดใหญ่ในเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะไป ชมบรรยากาศเดี๋ยวจะกลับแล้วฮะทุกคน ไม่ไหวแล้วเพราะฝุ่นเยอะมากอันตรายทุกคน ก็เชื้อโรคฮะทุกคน นี่ฮะเป็นอาทิตย์ละ ก็ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวจะหนีไปออนไลน์แบบพัทลุงดีกว่า ประมาณเดี๋ยวให้น้องต้นข้าวมาก่อน นะฮะ นี่ต้นยอทุกคน น้องต้นข้าวมาวันที่แปดเราอาจจะไปวันที่ สิบอะไรประมาณเนี้ย จะดูอีกทีหนึ่ง โอ้โหเหม็น ไม่ไหวแล้ว นี่ฮะหาดใหญ่ในทุกคน แต่ถ้าไปกิมหยงเนี่ยหาเลี้ยวซ้ายด้านหน้าเนี่ยนะครับ รอรถสองแถวอย่างที่เคยถ่ายคลิปอื่นๆให้ฟังเนาะ นั่งรถสองแถวไปสิบบาท จากหาดใหญ่ในตรงเนี้ยซอยข้างหน้าเนี่ย เนี่ยรถสีฟ้าๆเห็นไหมเห็นแล้ว พูดปั๊บก็มาปุ๊บเลย มันก็มาจากสนามบินนะ น้องต้นข้าวลงจากสนามบินมา ก็สามารถนั่งสองแถวมาได้ นะฮะนี่ซอยเล็กซอยน้อย เออทุกคนดูสิ นี่เป็นอาทิตย์แล้วนะยังเคลียร์ไม่เสร็จ งั้นเราต้องหลบไปพัทลุงสักวันสองวันดีไหม เออสักสองสามวัน สองคืนสามวันอะไรประมาณนี้เนาะ ไปนอนไปกินไปนอนไปออนไลน์ไลฟ์สดที่นั่น นี่ฮะ เดี๋ยวก็จะถึงเนี่ยฮะ ถนนเพชรเกษมที่มีรถเลี้ยวซ้ายอยู่เนี่ย แต่ถ้าไปทางขวามือฝั่งโน้นก็จะไปสนามบินนะฮะสิบกว่ากิโล เข้าใจแหละว่าภาพแบบเนี้ย ไม่อยากให้เกิดไม่อยากเห็นเนาะ ฝั่งนู้นจะเห็นไหมทุกคนนั่นๆๆร้านทองอ่ะ สีเขียวๆแดงๆนะซอยนั้นนะเป็นตลาดนัดวันอาทิตย์ เห็นไหมฝั่งนี้เป็นตลาดนัดทุกวันเช้านะ ส่วนนั้นเป็นตลาดนัดวันอาทิตย์เดินเข้าไป ฝั่งนู้นนะ เลขคี่เพชรเกษม ซอยยี่สิบเก้า สามเอ็ด สามสามไล่ไปตรงนี้ห่างก็จะ